สอนตีความท้าทายฉกชิงกลับคืนอย่างง่าย มาถึงให้ลงไปด้านล่างขวา เราจะเข้าไปด้านล่างขวาก่อนนะครับโดยทำการใช้พลธนูผู้ไฟปล่อยลงไปที่ผู้ไฟจุดละ1ตัวนะครับด้านล่าง1ตัวเด้งขวา1ตัวนะครับแล้วก็เด้งขวา เด้งขวานะครับเพื่อที่จะโจมตีเข้าไปที่หอคอยระเบิดนั่นเองไปด้านบนนะครับทำการใช้ถังงูนะครับหรือถังนาคา ลงไป2ถังนะครับแล้วก็ใช้น้ำยาบ้าไปที่ สารวานนะครับงูจะออกมาจากถังแล้วก็จะโจมตีบริเวณด้านบนนั่นเองจากนั้นเราใช้ซุปเปอร์ระเบิดครับลงไปที่ไข่งูด้านซ้าย แล้วก็ใช้คิงนะครับลงไปด้านซ้ายคิงจะมากับอุปกรณ์หนวดแวมไพร์แล้วก็กำไลนาคานะครับกำไลนาคาคืออุปกรณ์ใหม่มันจะเสกงูออกมานะครับเมื่อคิงโดนโจมตีจากนั้นเราจะไปด้านล่างกันนะครับให้ใช้ ถังงูนะครับลงไปที่เครื่องยิงหินด้านขวาล่างเลยนะครับพอเราจะโจมตีมันก่อนครับงูก็จะเข้าไปจากนั้นครับพอเครื่องยิงหินพังลงไปให้ผู้ชมนะครับทำการใช้ถังงูนะครับปล่อยลงไปด้านซ้ายหมดเลยนะครับที่เครื่องยิงหินเลยนะครับก็จะเข้าไปแล้วก็จะเสกงูออกมานะครับงูเพียบเลยนะครับต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าในชีวิตแก้วนะครับไม่มีสักวันที่แก้วชอบงูเลยนะครับแต่ว่าเกม Clash of Clans นะครับทำงูออกมาได้น่ารักตะมุตะมิมากเลยนะครับแก้วดูแล้วชอบมากๆเลย ก็เป็นเจ้างูเขียวหางกระดิ่งนั่นเองเราจะเข้าไปนะครับตรงนี้พอมันโจมตีนะครับแล้วก็เราจะใช้เพิ่มเลือดนะครับลงไปที่เสาลาวากัน พอมันจะขึ้นไปด้านบนนั่นเองและพอมันขึ้นไปนะครับเราใช้พลธนูผู้ไฟนะครับลงไปที่เก็บทองคำด้านขวานะครับเราใช้หน้าละข้าหัวลงไปจุดละ1ตัวนั่นเองก็จะปล่อยลงไปนะครับและงูก็จะขึ้นไป คิงก็จะขึ้นไปนะครับในคลิปนี้คุณผู้ชมก็จะได้เห็นทางฝั่งของ skin ใหม่ฉากใหม่นะครับรวมถึงทหารใหม่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพลธนูไฟนะครับแล้วก็ ถังงูนะครับหรือถังนาคาที่เราจะลองเล่นกันได้นะครับผู้ชมก็สามารถที่จะลองกดลองเล่นดูได้นะครับ และผู้ชมสามารถสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆเพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมลิงก์อยู่ในคำอธิบายขอบคุณทุกท่านที่ใจดีสนับสนุนแก้วมาตลอดและพบกันใหม่สวัสดีครับ